สวัสดีครับทุกคนครับ ก็ ตัววิดีโอ ชุดนี้นะครับก็จะเป็นเรื่อง ที่ยังอยู่ในหัวข้อยาที่ออกฤทธิ์ต่อระบบหัวใจและหลอดเลือดนะครับ โดยเรื่องนี้ ก็จะเป็นยาที่มีความสำคัญอีก ยากลุ่มหนึ่งนะครับก็คือยาลดไขมันในเส้นเลือดนะครับ หรือภาษาอังกฤษก็คือ anti hyperlipidemic drugs นะครับ anti ก็คือยับยั้ง hyper แปลว่าเยอะๆ lipid ก็คือไขมัน emia ก็คือในเลือดใช่ไหมครับ drug ก็คือยาเอาไปต้านการที่มีไขมันในเส้นเลือดเยอะๆก็คือเอาไปลดนั่นแหละนะครับเอาไปลดไขมันในเส้นเลือดนั่นแหละ ก็ขอบเขตเนื้อหา เช่นเคยนะครับหลังๆเนี่ย สไตล์การ เล่าเรื่องของกลุ่มยาเนี่ยก็จะทบทวนองค์ความรู้ก่อนที่จะไปเรื่องของว่าเอายา แต่ละชนิดไปใช้ในการรักษาได้ยังไงเนี่ยก็ทบทวนองค์ความรู้ก่อนไม่ว่าจะเป็นที่เรียนมาจากวิชากายวิภาคศาสตร์และก็สรีรวิทยา วิชาปฐมพยาบาลนะครับเหล่านี้เป็นต้นนะครับ ก็จะทบทวนให้ก่อน แล้วค่อยไปลงลึกถึงกลุ่มยาในแต่ละกลุ่มซึ่งกลุ่มยาในวันนี้ของเราก็จะมีทั้งหมดอยู่ ที่หลักๆก็คืออยู่3กลุ่มนะครับแล้วก็จะแถมยา กลุ่มที่มีใช้ร่วมในการรักษาในปัจจุบันเข้าไปด้วยนะครับก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็จะมีทั้งหมด4กลุ่มนะครับโดยภาพรวมนะครับก็อยากให้พวกเรารู้ว่าการเกิดไขมันในเลือดนั้นมันมีที่มาที่ไปยังไงนะครับมันมีขั้นตอนอะไรบ้างเกิดไขมันแต่ละชนิดคืออะไรบ้าง และพอไขมันในเส้นเลือดสูงขึ้นมาแต่ละชนิดเนี่ยมีการเลือกใช้ยาที่แตกต่างกันหรือเปล่านะครับพอเลือกใช้ยาเสร็จปุ๊บยาแต่ละชนิดนั้น มีข้อควรระวังหรือข้อห้ามใช้หรือคำแนะนำพิเศษเพิ่มเติมอื่นๆอีกไหม ในฐานะที่เราจะไป ดูแลผู้ป่วยเรื่องของยาเนี่ยอาจารย์ก็อยากให้พวกเราอธิบายสิ่งเหล่านี้ได้นะครับอย่างเป็นเหตุเป็นผลเนาะนะครับ โดยถ้าพูดภาษาง่ายๆก็คืออยากให้รู้ว่าผู้ป่วยเป็นอะไรเป็นไขมันเป็นไขมันชนิดไหน ควรได้รับยาอะไรในการรักษา แล้วพอจะบอกแนวทางได้ไหมว่าถ้าผู้ป่วยเป็นไขมันลักษณะแบบนี้ปุ๊บจะเลือกใช้ยาอะไรนะครับพอเลือกใช้ยาเสร็จปุ๊บก็สามารถใช้ยาให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนั่นแหละ แล้วก็ให้มีความปลอดภัยมากที่สุดนะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่ อยากให้เกิดขึ้น ในฐานะที่เราดูแลเรื่องของการใช้ยา ถ้าเราทำได้เราก็จะเป็นกลายเป็นคนที่ บุคลากรที่มีคุณภาพนะครับ ทำไมเราถึงต้องอยากลดไขมันในเส้นเลือดต้องเน้นก่อนนะครับว่าบทนี้จะเป็นเรื่องของไขมันในเลือดไม่ใช่ยาที่สามารถเอาไปลดไขมันตามส่วนต่างๆส่วนอื่นๆของร่างกายได้เพราะว่าปัจจัยที่ทำให้ไขมันบริเวณอื่นนอกจากไขมันในเส้นเลือดของคนเราแต่ละคนนะมันมีปัจจัยที่แตกต่างกัน บทนี้จะว่าด้วยเรื่องของ การลดไขมันในเส้นเลือดเท่านั้นนะครับทำไมเราถึงอยากลด จากรูปเราก็เห็นว่าถ้ามีตรงที่เหลืองๆนะครับ ถ้ามีไขมันเยอะๆมันก็จะไปเกาะตามเส้นเลือดใช่ไหมครับ พอไปเกาะตามเส้นเลือดปุ๊บก็ทำให้หลอดเลือดเกิดการแข็งตัวไม่มีความยืดหยุ่นแล้วก็ทำให้หลอดเลือดอุดตันได้ซึ่ง เวลาหลอดเลือดเหล่านี้ เวลามันไปเลี้ยงอวัยวะสำคัญสำคัญเช่นหัวใจเงี้ยหัวใจสมองพวกเนี้ยนะครับจะทำให้ อวัยวะที่สำคัญเหล่านี้ขาดเลือดไปเลี้ยงได้ คนเราก็ จะมีปัญหาสุขภาพตามมาถูกไหมครับเราก็เลยต้องลดนะครับ ก่อนที่จะไปสู่เรื่องยาก็จะทบทวนองค์ความรู้ให้นะครับ องค์ความรู้ที่อยากทบทวนอันแรก ก็คือเรื่องของระบบการย่อยไขมัน ระบบการย่อยไขมันเริ่มต้นจากอะไรสมมติว่าเรากิน อาหารที่มันมีไขมันเข้าไปในร่างกายนะครับปึ๊บที่ปากก็จะเคี้ยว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 ใช่ไหมครับ ย่อยให้มันโมเลกุลเล็กลงแต่ว่าไขมันไม่ได้ย่อยที่ปากนะครับไขมันจะไม่ได้เกิดการย่อยที่ตรงนี้ ไขมันก็จะผ่านไปที่กระเพาะอาหารที่กระเพาะอาหารส่วนใหญ่ มันมีความเป็นกรดแต่ว่า ไม่มีส่วนช่วยในการย่อยไขมันเลยครับนะครับ ถ้าที่ปากตอนที่เราเรียนมาเรื่องของอนาโตมีจะเป็นย่อยเรื่องของแป้งคาร์โบไฮเดรตใช่ไหมครับ ให้มันเป็นโมเลกุลเล็กลงใช่ไหมครับแต่พอไขมันปุ๊บมันก็ได้แค่ย่อยลงนิดหนึ่งเป็นชิ้นส่วนเล็กๆนะครับที่กระเพาะอาหาร แทบไม่เกิดเลยนะครับกระเพาะอาหารส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการทำให้โปรตีนมันเล็กลงใช่ไหมครับ พอมาถึงลำไส้ต่างหากลำไส้ถึงจะเริ่ม มีการย่อยไขมันโดยการย่อยไขมันจะเกิดขึ้นที่บริเวณลำไส้เล็กนะครับ ก็จะเกิดการย่อยไขมันถ้าเราไปดูลึกๆที่ ลำไส้เล็กที่เกิดการย่อยนั้นมันใช้ หลายๆตัวมาช่วยในการย่อย อันดับแรก ตับ ที่เราบอกว่ามันมีการสร้างน้ำดีขึ้นมาตับสร้างน้ำดีน้ำดีภาษาอังกฤษก็คือ bile acid นะครับ ตับสร้างน้ำดีขึ้นมาเสร็จปั๊บ น้ำดีตัวนี้จะหลั่งเข้าสู่ลำไส้เล็กสังเกตว่าตับมันจะอยู่ใกล้ๆกับลำไส้เล็กใช่ไหมครับมันก็จะหลั่งน้ำดีสู่ลำไส้เล็ก พอไปหลั่งที่ลำไส้เล็กปุ๊บมันจะเกิดการน้ำดีตัวนี้จะไปย่อยไขมันที่มีขนาดเล็กลง อีกตัวหนึ่งที่มามีส่วนช่วยก็คือตัวตับอ่อนตับอ่อนจะสร้างเอนไซม์ที่ใช้ในการย่อยไขมันขึ้นมาตัวหนึ่ง ที่มีชื่อว่าไลเปสตัวไลเปสจะย่อยไขมันที่น้ำดีย่อยมาแล้วให้เล็กลงไปอีกให้เป็นโมเลกุลเล็กลงนะครับให้เป็นโมเลกุลเล็กๆจนร่างกายสามารถดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้ ย่อยไขมันจนได้ fatty acid ก็คือกรดไขมัน กับกลีเซอรอลและก็คอเลสเตอรอลนะครับ แล้วก็เกิดการดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดเพื่อที่เราจะเอาไปใช้ เพราะฉะนั้นถ้าจากรูปนี้นะครับถ้าเราคิดง่ายๆเรารู้ขั้นตอนการดูดซึมไขมันเนี่ย ถ้าเราต้องการลดการดูดซึมไขมัน เราจะทำยังไง ก็จากกลไกนี้เราก็รู้ว่า bile acid ทำหน้าที่การย่อยไขมันให้เล็กลงไลเปส มีหน้าที่ย่อยต่อ เราก็ทำหน้าที่ในการยับยั้งไอตัวน้ำดีกับเอนไซม์ไลเปสนะ ไขมันพอไม่ถูกย่อยปุ๊บมันก็ไม่ถูกดูดซึม ไขมันในกระแสเลือดเราก็ลดต่ำลง อันนี้คือหลักการนะครับแต่ว่าพอเรามาผลิตเป็นยาเนี่ยส่วนใหญ่ยาที่จะออกฤทธิ์ตัวนี้ก็จะออกฤทธิ์ที่น้ำดีเดี๋ยวเราจะว่ากันต่อไปนะครับ พอไขมัน ถูกย่อยด้วยไลเปสได้กรดไขมัน fatty acid ได้กลีเซอรอล ได้คอเลสเตอรอลแล้วปุ๊บมันก็ จะดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดแต่ก่อนที่มันจะถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดมัน ไอ้ไขมันพวกนี้นะครับ มันจะต้องเปลี่ยนรูปก่อน เพื่อที่จะให้สามารถ นำเข้าสู่กระแสเลือดได้ นะครับ ตรงที่ จากลำไส้เล็ก fatty acid กลีเซอรอลจะเปลี่ยนรูปเป็นไตรกลีเซอไรด์แล้วก็คอเลสเตอรอลกลายเป็นคอเลสเตอรอลเอสเทอร์เพื่อที่จะนำขนส่งเข้าสู่กระแสเลือดได้ เป็นระบบขนส่งอีกแบบหนึ่งนะครับ ตัวนี้บางทีเขาจะเวลาเราไปอ่านตำราจะเจอลักษณะที่ระบบขนส่ง จากลำไส้เล็กเข้าสู่กระแสเลือดเพื่อที่จะนำไปที่ตับเนี่ยเราเรียกว่าไคโลไมครอนนะครับ ทำไมเราต้องนำส่งแบบนี้เพราะว่าเราก็นึกถึงความเป็นจริงว่าไอ้ไขมันเนี่ยมันไม่ได้ละลายในน้ำนะพอมันไม่ละลายในน้ำปุ๊บ มันก็ไม่สามารถที่จะละลายไปตามกระแสเลือดเพื่อที่จะไปส่วนต่างของร่างกายได้ มันจึงต้องมีระบบเพื่อที่จะขนส่งตัวนี้ให้ล่องลอยไปในกระแสเลือดได้ นะครับ พอไตรกลีเซอไรด์กับคอเลสเตอรอลเอสเทอร์เข้าดูดซึมจากลำไส้เล็กเข้าสู่กระแสเลือดปั๊บมันก็จะไปที่ตับครับ พอไปที่ตับปุ๊บตับก็จะทำการนำเอาไขมันที่เรากินตัวเนี้ยไปสร้างให้เกิดประโยชน์ต่อร่างกายนำไปสร้าง ก็ไปสังเคราะห์เป็นคอเลสเตอรอล มันมีตัวหนึ่งที่อยากให้จำไว้ตอนนี้ก็คือ ในการสังเคราะห์ ไขมันที่เรากินเข้าไปเพื่อเป็นคอเลสเตอรอลนั้น มันจะใช้เอนไซม์ตัวหนึ่งมีชื่อว่า HMG CoA reductase จำไว้ก่อนนะครับจำไว้ก่อน เอนไซม์ตัวนี้เป็นเอนไซม์เขาบอกว่าเป็นเอนไซม์สำคัญ ที่ใช้ในการสร้างคอเลสเตอรอลทำไมร่างกายต้องใช้ในการสร้างคอเลสเตอรอลคอเลสเตอรอลมีประโยชน์ต่างๆมากมายนะครับตั้งแต่เรื่องของที่เราเอาไปเป็น ช่วยในการสร้างฮอร์โมนเราออกมาถึงตรงนี้เราจะรู้แล้วว่าเฮ้ยทำไมเราต้องจำเป็นต้องกินไขมันอยู่ เพราะว่า ไขมันตัวนี้ยังจำเป็นต่อร่างกายไม่ว่าจะเป็นองค์ประกอบของเซลล์ไม่ว่าจะเอาไปสร้างเป็นฮอร์โมน เอาไปสร้างเป็นน้ำดีได้น้ำดีก็สร้างจากคอเลสเตอรอลนะครับ ทีนี้ พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ ถ้าเราต้องการลดการสร้างไขมันในร่างกายของคนเราเมื่อกี้ลดการดูดซึมใช่ไหมครับ ต่อไปถ้าเราต้องการลดการสร้างไขมันล่ะเราจะทำยังไงถ้าจากรูปนี้เราก็คิด ออกง่ายๆว่าอ๋อเราก็ยับยั้งอะไรสักตัวหนึ่งเพื่อไม่ให้สร้างคอเลสเตอรอลไม่ให้สร้างไขมันได้สิ ซึ่งตัวนั้นก็คือ HMG CoA reductase ซึ่งเป็นเอนไซม์ตัวหนึ่งในการสร้างคอเลสเตอรอลจากตับนะครับที่ตับ ทีนี้ไขมัน ที่ร่างกายสร้างขึ้นนะครับ นอกจากคอเลสเตอรอล ที่เป็นพูดถึงหลักๆแล้วทีนี้ ไขมันชนิดอื่นๆที่ร่างกายเอาไปสร้างขึ้น ที่มีความสำคัญจะเล่าให้ฟังดังนี้นะครับคือเวลาที่ตับมันสร้างคอเลสเตอรอลสร้างไขมันขึ้นมาเนี่ยทีนี้มันจะส่งออกไปสู่ร่างกายมันต้องส่งออกไปตามกระแสเลือดหลักการเดียวกัน ไขมันไม่ได้ละลายในเลือดไม่ได้ละลายในน้ำ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีระบบขนส่งระบบขนส่งตัวนี้มันต้องไปจับกับ เอาไขมันไปจับกับโปรตีนเราจึงเรียกระบบขนส่งนี้ว่า ไลโปโปรตีนใช่ไหมครับไลโปก็คือ ไขมัน lipid lipo lipid มาจากคำว่า lipid แปลว่าไขมัน จับกับโปรตีน เพื่อที่จะขนส่งเข้าสู่กระแสเลือดได้ ไขมันตัวแรกที่อยากพูดถึง ก็คือ VLDL VLDL ย่อมาจากคำว่า Very Low Density Lipoprotein เรานึกถึงสภาพของไขมันครับถ้าเราเอาไขมันไปลอยน้ำเนี่ยถ้าเราไขมันไปลอยน้ำเนี่ยไขมันมันจะลอยน้ำใช่ไหมครับมันจะอยู่บนๆเหมือนนึกถึงอะไรดีล่ะนึกถึงเหมือน เราล้างจานแล้วเรากินไขมันเยอะๆเนี่ยไขมันก็จะลอยอยู่ข้างบนนะครับส่วนโปรตีนมันจะหนัก ทีนี้พอเราพูดถึงตัวนี้ปุ๊บมันมีคำว่า density density ที่แปลว่าความหนาแน่นนะครับ ถ้าเราดูจากคำภาษาอังกฤษ very low density very low คือต่ำมากๆ density คือความหนาแน่นต่ำมากๆไลโปโปรตีนที่มีความหนาแน่นต่ำมากๆแสดงว่ามันมีสัดส่วน ของไขมันเยอะ ทีนี้ดูจากรูปนิดหนึ่งนะครับอาจารย์ทำเป็นวงกลม ไว้ให้อย่างนี้แล้วทำสีเหลืองแทนไขมัน สีแดงๆแทนโปรตีนนะครับแทนสัดส่วนของโปรตีน very low density lipoprotein แสดงว่ามันมีสัดส่วนของไขมันเยอะกว่าโปรตีนโปรตีนจะได้น้อย มันเลยมีความหนาแน่นน้อย เพราะว่าไขมันมันเบา ถ้าเราไปดูลึกๆเราจะพบว่าโครงสร้างของ VLDL นี้จะประกอบไปด้วยนอกจากโปรตีนแล้วถ้าในส่วนที่เป็นไขมันเนี่ย มันจะมีองค์ประกอบของไตรกลีเซอไรด์เยอะ แล้วก็มีคอเลสเตอรอลนิดนึงนะครับ ตับจะสร้างตัวนี้ขึ้นมาก่อน VLDL ขึ้นมาก่อน พอมันลอยไปในกระแสเลือดปุ๊บในกระแสเลือด มันอาจจะถูก ดึงเอาไตรกลีเซอไรด์ไปใช้นะครับเวลาผ่านเข้าเส้นเลือดปุ๊บมันจะมีกระบวนการเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายแหละ ไตรกลีเซอไรด์จะหาย ไประหว่างที่ขนส่งไปตามร่างกายต่างๆนะครับ พอไตรกลีเซอไรด์มันหายไปปุ๊บสัดส่วนไขมันมันเริ่มลดลงเพราะไตรกลีเซอไรด์มันหายไป อาจารย์ก็เลยเปรียบเสมือนว่ารูปมันก็เล็กลง ทำให้สัดส่วนของไขมันกับโปรตีนเนี่ยสัดส่วนของโปรตีนจึงมากขึ้น กลายเป็น LDL Low Density Lipoprotein ไม่ใช่ very แล้วไม่ใช่ very แล้วเป็นแค่ low เพราะว่าไขมันมันหายไปนิดนึง สัดส่วนของโปรตีนจึงดูเหมือนมากขึ้นแต่จริงๆโปรตีนมันอาจจะเท่าเดิมนั่นแหละนะครับแต่เหมือนสัดส่วนมันมากขึ้น มันก็เลยกลายเป็นแค่ low พอไตรกลีเซอไรด์มันหายไปปุ๊บ ปริมาณสัดส่วนระหว่างไตรกลีเซอไรด์กับคอเลสเตอรอลในองค์ประกอบมันก็เลยเหมือนกับคอเลสเตอรอลมันก็จะดูมากขึ้นไตรกลีเซอไรด์หายไปเพราะว่าร่างกายถูกใช้ไประหว่างทางนะครับที่มันล่องลอยไปกับกระแสเลือดนะครับ แล้ว LDL ตัวเนี้ยระบบขนส่งตัวเนี้ยมันก็ขนส่งเอาคอเลสเตอรอล ไปให้เนื้อเยื่อต่างๆไปเก็บสะสมยังเซลล์ไขมันไปให้เนื้อเยื่อเอาคอเลสเตอรอลไปใช้เอาไปใช้เป็นพลังงาน คอเลสเตอรอลเอาไปให้อวัยวะบางอันสังเคราะห์ฮอร์โมนอย่างเงี้ยนะครับมันก็เป็นระบบขนส่งก็พูดง่ายๆก็คือ ที่กำลังพูดถึงไลโปโปรตีนตัวเนี้ย ในการสร้างไขมันขึ้นมาเนี่ย ก็เพื่อที่จะขนส่งผ่านกระแสเลือดเพื่อที่จะเอาไปเลี้ยงส่วนต่างของร่างกายนะครับเอา concept ตรงนี้ก่อนนะครับเป็นระบบขนส่งนะครับ ไขมันอีกชนิดหนึ่ง ที่สังเคราะห์ขึ้นที่ตับนะครับตัวนี้มีชื่อว่า HDL HDL ก็คือ High Density Lipoprotein นะครับ High ก็คือสูงสูงมากๆ Density คือความหนาแน่น Lipoprotein ที่มีความหนาแน่นสูงแสดงว่าเมื่อเรานึกภาพถึงสัดส่วนของโปรตีนกับไขมันเนี่ยโปรตีนจะมีเยอะกว่าไขมันจะมีน้อยกว่า พอไขมันมีน้อยกว่าปุ๊บ มันสำคัญยังไงสำคัญเวลามันล่องลอยไปในกระแสเลือดปั๊บ มันจะไปคอยดึงเอาไขมันที่อยู่ในตามหลอดเลือด ดึงเข้ามาเก็บไว้ที่ตัวมัน เพื่อที่จะส่งเข้ากลับไปที่ตับเพื่อที่จะเอาไปใช้เป็นประโยชน์ในการสังเคราะห์ไขมันชนิดอื่นๆต่อไป พอมาพูดถึงตรงนี้ปุ๊บ เราก็จะเริ่มเห็นภาพแล้วว่า สิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับระบบขนส่งไขมันหรือชนิดของไขมันที่ ตับสร้างขึ้นนั้นสังเคราะห์ขึ้นนั้นมันก็มีอยู่3ตัวที่สำคัญนะครับ มี VLDL LDL แล้วก็ HDL ทีนี้มาดู นิดหนึ่งนะครับ เมื่อเวลาตับสังเคราะห์ VLDL ขึ้นมาใช่ไหมครับเพราะ เราจินตนาการแบบนี้ครับว่าเพื่อเข้าใจเรื่องนี้ง่ายขึ้นเนี่ยคิดซะว่าไขมันเอาไปสังเคราะห์ที่ตับเพื่อที่จะให้อยู่ในรูปแบบที่ร่างกายจะเอาไปใช้ได้แต่ทีนี้ร่างกายจะเอาไปใช้ได้เนี่ย มันต้องขนส่งไปตามอวัยวะตามเซลล์ต่างๆของร่างกาย ตัวตับจะสร้าง ตัว VLDL ขึ้นมาเพื่อเป็นนำส่งไขมันไปเลี้ยงส่วนต่างของร่างกายในระหว่างที่มันลอยไปตามกระแสเลือด VLDL ก็จะ ร่างกายก็จะดึงเอาไปใช้โดยการดึงเอาไตรกลีเซอไรด์ไปใช้ตามเซลล์อาจจะเป็นองค์ประกอบของเซลล์อะไรเงี้ยนะครับ แล้วสัดส่วนของไขมันก็หายไป ตัวมันก็ลดขนาดลงสัดส่วนของโปรตีนไขมันโปรตีนก็เพิ่มขึ้น จากที่ไขมันมากๆ very low ก็กลายเป็น low ธรรมดาเพราะว่าความหนาแน่นเริ่มมากขึ้น กลายเป็น low density L lipoprotein LDL นะครับ แล้ว LDL ก็ล่องลอยไปกับกระแสเลือดแบบนี้อาจจะมีการ เอาคอเลสเตอรอลไปให้เนื้อเยื่ออื่นๆนะครับแล้วสัดส่วนของเจ้าตัว LDL สัดส่วนตัวมันก็เล็กลงสัดส่วนของโปรตีนก็มากขึ้นกลายเป็นไขมันอีกชนิดหนึ่งเรียกว่า IDL ในที่นี้ไม่เน้นแล้วกันนะครับ IDL มันก็แค่ปล่อยเอาคอเลสเตอรอลไปให้ร่างกายนำไปใช้เอาไปสังเคราะห์เป็นฮอร์โมนเอาไปใช้เป็นพลังงานอย่างเงี้ยนะครับแล้ว IDL มันก็กลับเข้าสู่ตับเพื่อที่จะนำส่ง เจ้าไขมันไปเลี้ยงส่วนต่างของร่างกายอีกรอบหนึ่งนะครับ เจ้าตัวขณะที่ร่างกายเปลี่ยนจาก VLDL มาเป็น LDL มันสำคัญยังไงสำคัญก็เพราะว่าไอ้เจ้าขนาดของ LDL ที่ว่านั้นมัน เล็กพอดีพอดีครับเวลามันลอยไปกระแสเลือดปุ๊บมันสามารถเข้าไปแทรกตัวตามกระแสเลือดได้ตามหลอดเลือดได้ พอเข้าไปแทรกตัวปุ๊บมันก็เกิดการสะสมสะสมสะสมเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเกิดการสะสมสะสมขึ้นเรื่อยๆ แล้ว ยิ่งถ้าแบบมีเกล็ดเลือดลอยมาปุ๊บเรามาจับมาเกาะจับมาเกาะ ประกอบกับมีเม็ดเลือดเข้ามาลอยเข้ามาปุ๊บเรามาจับมาเกาะมาจับมาเกาะเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ก็ทำให้ หลอดเลือดของผู้ป่วยนั้น จากการที่ไขมันมันแทรกเข้าไปในระหว่างหลอดเลือดปุ๊บหลอดเลือดก็จะแข็งขาดความยืดหยุ่น พอมีอะไรมาเกาะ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 กันเพิ่มมากขึ้นก็จะเกิดการอุดตันได้ภาวะที่หลอดเลือดแข็งและเกิดการอุดตันแบบนี้มีศัพท์ภาษาอังกฤษก็คือ atherosclerosis นะครับตามรูปนั่นแหละนะครับ อันนี้ก็เป็นว่าทำไม ไขมันนอกจากเรื่องของประโยชน์ที่ร่างกายขนส่งระบบ ขนส่งไขมันไปเลี้ยงส่วนต่างของร่างกายแล้วมันยังมีความสำคัญคือถ้ามันมีเยอะเกินไปมันไปแทรกตามหลอดเลือดเนี่ยก็จะเกิดอันตรายขึ้นได้ อย่างนี้ก็ไม่ดีสิ เพราะว่าไขมันมันมี สามารถไปแทรกตามหลอดเลือดได้ ร่างกายก็ยังสร้างตัวนี้ครับ ที่เราพูดถึงกันไปก่อนอันนี้ก็คือเจ้าตัว HDL High Density Lipoprotein เพราะว่า ถ้าดูจากชื่อมัน High Density ก็คือถ้าเรานึกจินตนาการภาพก็คือมันมีสัดส่วนของโปรตีนเยอะไขมันน้อย เวลามันลอยไปตามกระแสเลือดครับ เวลามันลอยไปตามกระแสเลือด มันจะไปคอยเก็บเอาไขมัน เจ้าพวก LDL ที่ไปฝังตัวนี่แหละนะครับ ไขมันที่ฝังตัวจาก LDL เนี่ยมันก็จะคอยเก็บกิน เก็บกิน เก็บกิน เอามาไว้ที่ตัวมัน แล้วมันก็นำกลับเข้าสู่ตับเพื่อที่จะเอาไปสังเคราะห์ ไปเป็น คอเลสเตอรอลเพื่อที่จะนำส่งส่วนต่างของร่างกาย หรือไปสังเคราะห์เป็นน้ำดี เอาไปสังเคราะห์เป็นฮอร์โมนต่อไปนะครับ จาก ที่เราพูดมา เราก็จะพอมองออกว่าใครเป็นไขมันที่ไม่ดีครับ มาถึงตรงนี้ก็ต้องตอบได้ก็คือเจ้าตัว LDL ใช่ไหมครับ แล้วใครเป็นไขมันที่ดีล่ะ ใครเป็นพระเอก ใครเป็นผู้ร้าย ผู้ร้ายก็คือ LDL พระเอกก็คือ HDL ใช่ไหมครับ เพราะมันคือ LDL มันคอย มันก็ดีแหละ มันนำส่งคอเลสเตอรอลไปยังสู่เซลล์กับเนื้อเยื่อ แต่ตัวบังเอิญตัวมันเนี่ย มันตัวขนาด พอดีพอดีที่จะแทรกตัวเอาไขมันไปแทรกตัวตามหลอดเลือดมันก็ไม่ดี แต่ตัวที่คอยเก็บกินพวกไขมันส่วนเกิน ไขมันที่ลอยอยู่ตามกระแสเลือด คอยเก็บกินตัวนี้อยู่ก็คือเจ้าตัว HDL ซึ่งมันก็กลายเป็นพระเอกที่คอยป้องกัน พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ เราก็จะพอมองร่างกายของคนเราออกแล้วว่า เอ้ย มันมีระบบแบบนี้อยู่ แล้วมันก็มีระบบป้องกันอยู่ ที่คอยควบคุมไม่ให้ร่างกายเกิดอันตรายจากไขมัน แต่บังเอิญ บางคนบางผู้ป่วยก็จะมี LDL ที่มันเยอะเกินไป เกินที่จะ HDL ทำหน้าที่ หรือผู้ป่วยบางรายมี HDL ที่น้อยเกินไป เกินที่จะทำหน้าที่มันน้อยเกิน คนเหล่านี้ก็ต้องใช้ยาในการรักษา นะครับ ทีนี้ถ้าเราจบ ไปทำงานหรือเรียนต่ออีกสักหน่อยนึงเนี่ย เราก็จะพบว่า ในร่างกายของคนเราเนี่ยมันจะมีค่าปกติอยู่ เขาจะมีการตรวจผลตรวจทางห้องปฏิบัติการเรียกว่าค่าแลบ ค่าแลบที่รายงานออกมานั้นอยากที่สำคัญอยากให้พวกเราทราบก็คือมี total cholesterol total cholesterol ก็คือ คอเลสเตอรอลรวม จากรูปเราก็จะพบว่าจากที่เราพูดกันมาก่อนหน้านี้นะครับ เราจะพบว่าคอเลสเตอรอลน่ะก็เป็นองค์ประกอบอยู่ใน VLDL ใน LDL ใน HDL เพราะมันจะมีองค์ประกอบระหว่างคอเลสเตอรอลกับไตรกลีเซอไรด์อยู่ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น total cholesterol ก็คือเป็นการเอา ไตรกลีเซอไรด์นับรวมทั้งไตรกลีเซอไรด์ นับรวมทั้งไตรกลีเซอไรด์นับรวมทั้ง LDL กับ HDL พวกนี้อยู่นั่นแหละนะครับ ทีนี้ค่าปกติเป็นเท่าไหร่ ค่าปกติ คอเลสเตอรอลรวม คนปกติควรจะน้อยกว่า 200 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร ไตรกลีเซอไรด์ควรจะน้อยกว่า 150 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร LDL ควรจะน้อยกว่า 100 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะครับ แต่ว่าถ้าเราไปเรียนลึกเพิ่มมากขึ้นเนี่ย เราจะพบว่าผู้ป่วยบางรายที่มีความเสี่ยงเยอะๆเนี่ย เขาจะบังคับให้ต่ำกว่า 100 ลงไปอีกนะครับ เช่นบางโรคนี่ต้องต่ำกว่า 70 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร อะไรแบบนี้นะครับ HDL เนื่องจากมันเป็นไขมันที่ดี ควรจะมีค่ามากๆ ควรจะมีค่ามากกว่า 50 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร ร่างกายก็จะมีตัวที่คอยป้องกันก็จะดีนะครับ ทำไมเราถึงต้องการลดสิ่งเหล่านี้ เราก็จะพบว่าถ้าไตรกลีเซอไรด์สูงๆเนี่ย เราพบว่ามันเป็นปัจจัยเสี่ยงในเรื่องของการทำให้เกิดตับอ่อนอักเสบ ทำให้เกิดโรคทางหัวใจนะครับ ถ้าเจ้าตัว LDL สูงมากๆ ก็จะพบว่าเป็นสาเหตุสำคัญของการเกิดหลอดเลือดแข็งตัวและเกิดการอุดตัน เหมือนที่เราว่ากันมานะครับ ทีนี้มันก็จะมีสูตรในการคำนวณหา total cholesterol อยู่ เพราะเรารู้ว่าในสิ่งเหล่านี้แหละ มันก็จะมีองค์ประกอบอยู่ในทั้งคอเลสเตอรอลก็จะมีอยู่ในทั้ง LDL HDL แล้วก็ไตรกลีเซอไรด์นะครับ ทีนี้เวลาเรามาคำนวณก็จะมีสูตรอย่างนี้แหละ ถ้าคอเลสเตอรอลรวมก็จะเท่ากับ LDL หาตรวจทางห้องเดียวกันมาได้เท่าไหร่ก็ LDL เอามาบวกกับ HDL เอามารวมกับไตรกลีเซอไรด์หาร 5 ก็มารวมกันก็จะเป็น total cholesterol นะครับ อันนี้ก็เอามาไว้ประกอบเผื่อบางวิชาอาจจะได้ใช้ในการคำนวณหา total cholesterol นะครับ หรือถ้าเรารู้จัก cholesterol แล้วเราคำนวณหา เรารู้จัก LDL เรารู้จักไตรกลีเซอไรด์เราจะคำนวณหา HDL มันก็สลับไปสลับมาย้ายข้างได้ในการคำนวณนะครับ